พระภิกษุจากไทยทำไมถึงไปโผล่ในคุกลับของปากีสถาน ข้อหาก่อกบฏที่ไม่มีใครคาดคิดหรือว่ามีเบื้องหลังซ่อนอยู่ ใครคือชายในจีวรที่เขย่าความจริงของทั้งสองประเทศ และทำไมผู้มีอำนาจถึงต้องการให้เขาเงียบตลอดไป เรื่องจริงที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่ากำลังจะถูกเปิดเผยที่นี่ อย่ากระพริบตาเพราะวินาทีสุดท้ายอาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล เรื่องเล่าภิกษุไทยในปากีสถานผู้ต้องหากบฏความจริงคืออะไร แสงแดดแผดเผาเหนือดินแดนปากีสถาน ผืนทรายร้อนจัดจนแสบเท้า ทหารในชุดลายพรางยืนเรียงรายรอบสนามบินเก่า เสียงรองเท้าบูทเหยียบพื้นคอนกรีตดังก้อง เสียงนั้นใกล้เข้ามา รถทหารสีดำหยุดสนิทตรงหน้าประตูเหล็ก ประตูเปิดออกอย่างกระทันหัน ชายในจีวรสีส้มถูกผลักออกจากรถ ผมของเขาถูกโกนจนหมด ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบแต่ซ่อนบางสิ่งไว้ เขาคือภิกษุวีรันจากประเทศไทย ผู้ซึ่งเดินทางมาปากีสถานในนามของสันติภาพ แต่วันนี้เขากลับถูกจับในข้อหาก่อการกบฏ เสียงลือหนาหูทั่วเมืองราวกับไฟลามทุ่ง ภิกษุวางแผนโค่นรัฐบาล เขาแอบพบกลุ่มต่อต้านในที่ลับ เขาส่งข้อมูลลับไปยังต่างประเทศ ในห้องสอบสวนที่มืดมิด หลอดไฟดวงเดียวแกว่งไกวเหนือหัว เหงื่อไหลซึมจากหน้าผากของภิกษุวีรัน แต่เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียว ทหารนายหนึ่งตบโต๊ะเสียงดัง บอกมา ใครอยู่เบื้องหลังเจ้า แต่ภิกษุยังนั่งนิ่ง สายตาจ้องกลับอย่างเยือกเย็น จากนั้นเอกสารลับฉบับหนึ่งถูกโยนตรงหน้าเขา ภาพถ่ายของเขากับชายลึกลับในชุดคลุม สถานที่คือชายแดนแถบบาลูจิสถาน ภิกษุยิ้มเบาๆ นั่นคือชายคนหนึ่งที่ขอให้ข้าพเจ้าอธิษฐานให้บุตรชายของเขา แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ ภาพถูกใช้เป็นหลักฐานว่าเขาเชื่อมโยงกับกลุ่มกบฏ ไม่มีใครฟังคำอธิบาย ในคุกที่มีเพียงแสงไฟสลัว ภิกษุวีรันนั่งสมาธิ เสียงลมหายใจเข้าออกช้าๆท่ามกลางเสียงโซ่เหล็ก เขาเริ่มนึกถึงวันที่เขาออกจากวัดไทย คำสั่งของพระอาจารย์คือ ไปสานสัมพันธ์แห่งสันติภาพ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาคือภัยคุกคามในสายตารัฐบาลต่างแดน คืนนั้น เสียงประตูเหล็กเปิดออกอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกระซิบ มีคำสั่งส่งตัวท่านกลับประเทศไทยแต่มีเงื่อนไข ภิกษุมองเขานิ่งๆ เงื่อนไขใด เจ้าหน้าที่ตอบอย่างรวดเร็ว จงสารภาพว่าท่านมีความผิดแล้วเราจะปล่อยท่าน ภิกษุหลับตา เงียบ ไม่มีคำตอบจากปากเขา เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ข้าพเจ้าจะไม่โกหกแม้เพียงคำเดียว รอยยิ้มของเขายังคงสงบ แม้อยู่ท่ามกลางพายุแห่งความกลัวและการกล่าวหา แต่ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ทำไมภิกษุผู้แสวงหาสันติถึงกลายเป็นผู้ต้องหา ความจริงยังคงถูกฝัง ในเงามืดของอำนาจและการเมืองข้ามชาติ เสียงระฆังจากมัสยิดใกล้คุกดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงันของกลางคืน ภิกษุวีรันยังคงนั่งนิ่ง สายตาจ้องไปยังช่องแสงเล็กๆที่ผนังห้องขัง ข้างนอกสื่อปากีสถานเริ่มตั้งคำถาม ทำไมไม่มีหลักฐานชัดเจน ภิกษุคนนี้เกี่ยวข้องกับกบฏจริงหรือ หรือเขาเป็นเพียงแพ้รับบาป ในวัดเล็กๆที่ภาคเหนือของไทย พระอาจารย์นั่งฟังข่าวด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ลูกศิษย์หลายคนเริ่มรวมตัว เขียนจดหมายถึงสถานทูต เรียกร้องความยุติธรรม แต่เวลาผ่านไปความจริงยังคงถูกบิดเบือน ภิกษุวีรันเริ่มอ่อนแรง ร่างกายซูบผอม แต่จิตใจยังคงมั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายคนหนึ่งปรากฏตัวที่หน้าคุก เขาเป็นนักข่าวต่างชาติ พร้อมไฟล์เสียงและวิดีโอจากกล้องลับ เป็นหลักฐานว่าภิกษุวีรันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อการกบฏ เขาถูกใส่ร้าย เพราะเขาปฏิเสธข้อเสนอจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ ข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับเงินทุน การเป็นตัวแทนทางศาสนาเพื่อผลประโยชน์แอบแฝง ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วโลก เกิดการประท้วงหน้าองค์กรสิทธิมนุษยชน ภาพของภิกษุผู้ถูกจับถูกแชร์ไปนับล้านครั้ง สุดท้าย รัฐบาลปากีสถานจึงต้องยอมปล่อยตัว แต่ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีการชี้แจง ภิกษุวีรันเดินออกจากคุก รอยเท้าของเขาทิ้งไว้บนทรายแห้ง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ก่อนกล่าวเพียงเบาๆ แม้ในความมืดใจยังมีแสง และเขาก็เดินต่อ กลับสู่แผ่นดินไทย พร้อมรอยแผลที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ไม่มีสิ่งใดพรากศรัทธาในใจของเขาไปได้เลย เมื่อเขากลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ไม่มีขบวนต้อนรับ ไม่มีพรมแดง มีเพียงพระภิกษุรูปหนึ่งกับย่ามเก่าใบเดิม และรอยยิ้มเงียบๆที่ซ่อนเรื่องราวนับพันไว้ในใจ สื่อไทยบางแห่งเริ่มรายงานข่าว แต่เรื่องราวของเขากลับไม่เป็นที่สนใจนัก เพราะไม่มีฉากบู๊ ไม่มีดราม่าขายเรตติ้ง ภิกษุวีรันกลับไปยังวัดเก่าของตน ไม่มีใครถามมาก ไม่มีใครซักไซ้ มีเพียงความสงบที่ค่อยๆเยียวยาใจ ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมากวาดลานวัด เสียงไม้กวาดล่ากับพื้น คือดนตรีบำบัดวิญญาณของเขา เด็กในหมู่บ้านเริ่มกลับมานั่งฟังธรรม หญิงชรานำดอกไม้มาใส่บาตร ชาวบ้านเริ่มเล่ากันปากต่อปาก ว่าหลวงพี่วีรัน คือผู้ที่ผ่านความเจ็บปวดมาอย่างไม่ย่อท้อ แต่ลึกลงไปในใจของภิกษุวีรัน เขารู้ดีว่าเรื่องราวของเขายังไม่จบ บางสิ่งยังไม่ถูกเปิดเผย เงามืดยังซ่อนอยู่ในโลกภายนอก บางคืนเขายังคงสะดุ้งตื่น เมื่อเสียงประตูไม้ดังขึ้นในความฝัน เขายังจำแววตาเยือกเย็นของชายในชุดเครื่องแบบได้ แม้เขาจะกลับมาสู่บ้านเกิด แต่ความจริงที่เขาแบกไว้ ยังคงเป็นบาดแผลเงียบๆที่รอวันถูกเปิดเผยโดยไม่มีใครคาดคิด คืนหนึ่งสายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ในวัด เสียงจักจั่นดังแว่วจากทุ่งนาไกล ภิกษุวีรันนั่งใต้ต้นโพ สายตาจ้องเทียนเล่มเล็กที่ส่องสว่างอยู่ตรงหน้า เขากำลังเขียนบางอย่างลงในสมุดเล่มเก่า ลายมือเรียบง่าย แต่หนักแน่น ความจริงไม่ตาย แม้ถูกฝังไว้ด้วยความกลัว ประโยคนี้ถูกขีดเส้นใต้สองครั้ง เพราะเขาเพิ่งได้รับจดหมาย ส่งมาจากชายแดนปากีสถาน ไร้ชื่อผู้ส่ง ภายในมีแค่รูปถ่าย ภาพกลุ่มคนในเครื่องแบบ และเบื้องหลังมีภาพของเขา ภิกษุวีรันมองภาพนั้นนาน ใบหน้าไม่เปลี่ยนสี แต่มือที่ถือภาพสั่นเล็กน้อย เขารู้ทันทีว่า บางคนยังเฝ้าจับตามอง และเงาในอดีตก็ยังไม่เลือนหาย คืนนั้นเขาเก็บภาพไว้ในย่าม และลุกขึ้น ก้าวเดินอย่างสงบไปยังศาลาการประเรียน ที่นั่นมีพระภิกษุอีกสองรูปนั่งรอ ทั้งสองคนคืออดีตเพื่อนสหธรรมิก ที่เคยออกธุดงค์ร่วมกันในถิ่นทุรกันดาร ภิกษุวีรันส่งภาพให้พวกเขา ไม่มีคำพูด แต่เพียงพอให้เกิดความเข้าใจทันที เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป มันคือสัญญาณ ของบางสิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อเปิดโปงความจริงที่ถูกซ่อน แสงเทียนยังส่องสว่าง และในค่ำคืนนั้น ภิกษุสามรูปเริ่มวางแผนเงียบๆ ใต้หลังคาวัดที่เงียบงัน เพื่อภารกิจที่อาจเปลี่ยนโลกของพวกเขาไปตลอดกาล เช้าวันต่อมา สายหมอกปกคลุมทั่วลานวัด เสียงระฆังดังแว่วจากหอระฆังเก่า ภิกษุวีรันเดินช้าๆสู่ศาลาปฏิบัติธรรม ใบหน้าเปี่ยมด้วยความสงบ แต่ในใจเต็มไปด้วยการตื่นรู้ พระทั้งสามเริ่มรวบรวมเอกสาร ไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปากีสถาน พวกเขาวิเคราะห์ลำดับเวลา เปรียบเทียบหลักฐาน และตระหนักว่ามีใครบางคน พยายามลบเรื่องราวของภิกษุวีรันจากหน้าประวัติศาสตร์ แต่เขาไม่ยอมให้ความเงียบกลืนกินความจริง หลายวันผ่านไป ภิกษุวีรันตัดสินใจเดินทางอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ไปในนามของสันติภาพ แต่ในนามของพยานผู้รอดชีวิต จากเกมการเมืองสกปรก เขาเดินทางไปยังกรุงเทพ เข้าพบกับนักข่าวอาวุโสผู้หนึ่ง หญิงวัยกลางคนที่มีดวงตาแหลมคม ชื่อของเธอคือสิริวัล ผู้เคยเปิดโปงคดีใหญ่หลายครั้ง เมื่อเธอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พร้อมเห็นภาพถ่ายลับ แววตาเธอเปลี่ยนทันที นี่มันลึกกว่าที่คิดไว้มาก ภิกษุวีรันพยักหน้าเบาๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพระรูปหนึ่งที่ถูกใส่ร้าย แต่เป็นเรื่องของระบบที่ใช้ศรัทธาปกปิดอำนาจ สิริวัลตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยง เธอประกาศเปิดซีรีส์ข่าวเชิงสืบสวน หัวข้อแรกคือเงาแห่งศรัทธากบฏหรือเหยื่อ ทันทีที่ข่าวตอนแรกออกอากาศ สังคมเริ่มปั่นป่วน มีทั้งคนที่สงสัย ทั้งคนที่โกรธ และบางคนเริ่มกลัวว่าเรื่องนี้จะไปไกลเกินควบคุม แต่ภิกษุวีรันไม่หวั่นไหว แม้จะได้รับจดหมายข่มขู่ แม้จะเห็นชายแปลกหน้าเฝ้ามองเขาหน้าวัด เขายังคงบิณฑบาตทุกเช้า ยังนั่งสอนธรรมแก่ชาวบ้าน แต่เบื้องหลัง เขาคือพลังเงียบที่กำลังปลุกคนทั้งประเทศ ให้ตั้งคำถามกับความจริง ที่ใครบางคนไม่อยากให้ถูกเปิดเผย ไม่กี่สัปดาห์หลังจากข่าวออกอากาศ คลิปเสียงลับปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ เป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในปากีสถาน กำลังพูดถึงแผนการกำจัดภิกษุไทย เพื่อไม่ให้เขากลับมาเปิดโปงอะไรอีก เสียงในคลิปชัดเจน ไม่มีโอกาสให้ปฏิเสธ หลักฐานนี้เขย่าความเชื่อมั่นของประชาชนทั้งสองประเทศ รัฐบาลไทยเริ่มแสดงท่าที รัฐมนตรีต่างประเทศเรียกประชุมฉุกเฉิน สถานทูตไทยในอิสลามบัดออกแถลงการณ์ และประชาชนไทยเริ่มรวมตัวหน้าองค์การสหประชาชาติในกรุงเทพ ถือป้ายข้อความว่า ภิกษุไม่ใช่กบฏเขาคือเหยื่อ ภิกษุวีรันไม่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณะอีกหลายวัน เขาเก็บตัวเงียบในวัด สวดมนต์ทุกค่ำ และภาวนาทุกรุ่งอรุณ แต่เบื้องหลัง ทีมสื่อของสิริวัลกำลังเตรียมเปิดเผยตอนจบ ของสารคดีข่าวที่คนทั้งประเทศเฝ้ารอ คืนวันศุกร์ สารคดีตอนสุดท้ายออกอากาศ เผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ไม่เคยถูกเปิดมาก่อน เป็นภาพขณะภิกษุวีรันถูกควบคุมตัว โดยกลุ่มคนที่ไม่ใช่ทหาร แต่แต่งกายเลียนแบบทหาร พวกเขานำเขาไปยังอาคารร้าง ก่อนจะถ่ายภาพจัดฉากเพื่อใช้เป็นหลักฐานเท็จ ทุกคำพูดของภิกษุวีรันในรายการ เต็มไปด้วยสัจธรรม ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น ความจริงไม่จำเป็นต้องตะโกน มันเพียงต้องยืนหยัดอยู่ให้ได้ท่ามกลางเสียงที่พยายามกลบมัน หลังรายการจบ สังคมเงียบงัน ก่อนจะระเบิดเป็นคลื่นของการตื่นรู้ ทั่วประเทศมีการรณรงค์ให้ปกป้องพระภิกษุและนักบวช จากการถูกใช้เป็นเครื่องมือของการเมือง และในคืนนั้นเอง หน้าวัดเล็กๆกลางชนบท มีผู้คนมากมายมานั่งเงียบๆ เพื่อฟังธรรมจากภิกษุผู้ไม่เคยยอมแพ้ เขาก้าวออกมาช้าๆ ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เงียบ สงบ และเปี่ยมพลัง ถ้าท่านถามข้าว่าความจริงคืออะไร ข้าจะตอบว่า มันคือสิ่งเดียวที่ไม่สามารถถูกล่ามโซ่ไว้ได้ แม้ในห้องมืดที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงลมหายใจของผู้คนเงียบสนิท ทุกสายตาจ้องมองพระภิกษุรูปนั้น ไม่มีใครพูด ไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา ภิกษุวีรันยกมือขึ้นช้าๆ พนมไว้ที่อก ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น ข้าพเจ้าไม่ได้กลับมาเพื่อเอาคืนใคร ข้าพเจ้ากลับมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าศรัทธาแท้จริงนั้นไม่ใช่เครื่องมือของใคร เด็กน้อยในชุดนักเรียนประถมเบียดแม่แน่น เสียงเขากระซิบเบาๆ แม่พระองค์นี้คือคนดีใช่ไหม ผู้เป็นแม่พยักหน้าน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะศรัทธาที่เธอไม่เคยรู้สึกมานาน ข่าวสารจากคืนนั้นกลายเป็นแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ นักบวชทั่วประเทศเริ่มออกมาพูดถึงความยุติธรรม วัดหลายแห่งจัดเวทีสนทนา มีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก ในต่างประเทศ องค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งสาชาติ ยื่นคำร้องขอสอบสวนพิเศษ กรณีการล่วงละเมิดทางศาสนาและสิทธิมนุษยชนในปากีสถาน และชื่อของภิกษุวีรัน กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อความจริงโดยไม่ต้องใช้อาวุธ หลายเดือนผ่านไป ภิกษุวีรันยังคงอยู่ในวัดเดิม ใช้ชีวิตเรียบง่าย เก็บใบไม้ สอนเด็กๆ ฉันอาหารเพียงหนึ่งมื้อ แต่วิญญาณของเขาได้เดินทางไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด สู่ใจของคนที่เคยกลัว เคยเงียบ และเคยยอมจำนนต่อความไม่เป็นธรรม แสงเทียนเล่มเล็กที่เขาจุดขึ้น กลายเป็นเปลวไฟแห่งการตื่นรู้ในใจผู้คนมากมาย และแม้เขาจะไม่ต้องการชื่อเสียงใด แต่โลกก็จำชื่อเขาได้อย่างไม่มีวันลืม ภิกษุวีรัน ผู้ไม่เคยต่อสู้ด้วยกำลัง แต่ชนะใจคนทั้งโลกด้วยความจริง ฤดูฝนมาเยือน หยดน้ำค้างเกาะตามใบโพ ลมพัดผ่านระฆังเล็กริมศาลา เสียงกังวานเบาๆคล้ายเสียงสวด ในวัดเงียบสงบกลางหุบเขา ภิกษุวีรันยังคงตื่นก่อนฟ้า ล้างบาตรด้วยน้ำเย็นจากลำธาร แล้วออกบิณฑบาตตามทางดินแดง เด็กชายคนเดิม ผู้เคยกระซิบถามแม่ในคืนนั้น ตอนนี้เดินตามหลังพระ ถือถุงใส่ข้าวเหนียวด้วยรอยยิ้ม เขาตั้งใจจะบวชเป็นเณรวันหนึ่ง เพราะอยากเป็นเหมือนหลวงที่ผู้ไม่กลัวความมืด ในห้องสมุดเล็กๆของวัด มีหนังสือใหม่หลายเล่ม หนึ่งในนั้นข่าวการเชิญภิกษุวีรันไปกล่าวธรรมที่สหประชาชาติ กลายเป็นพาดหัวข่าวทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ในขณะที่สื่อโหมกระแส ตัวของเขากลับยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เช้าตรู่ก่อนวันเดินทาง ภิกษุวีรันยืนอยู่หน้ากุฏิเงียบๆ ถือย่ามผืนเดิมใบหน้าเรียบเฉย เขาเดินไปกราบพระประธานในอุโบสถ แล้วหันมาบอกพระอาจารย์เพียงคำสั้นๆ ข้าพเจ้าจะกลับมา แต่หากไม่ทันฤดูหนาว ก็ขอให้เอน้อยรดน้ำต้นโพแทนข้าด้วย เครื่องบินลำหนึ่งทะยานสู่ท้องฟ้า พาภิกษุในจีวรสีหม่น ออกเดินทางไกลอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะนักการเมือง ไม่ใช่ผู้ลี้ภัย แต่ในฐานะของผู้ถือสัจจะ วันที่เขาขึ้นเวทีใหญ่ใจกลางนิวยอร์ก ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีสคริปต์ มีเพียงจีวรผืนเก่า เสียงอ่อนโยน และความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยน เขาเริ่มต้นด้วยประโยคเดียว ที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ในห้องมืดของคุกปากีสถานข้าพเจ้ารู้จักความเงียบดี แต่นั่นไม่ใช่ความสงบ นั่นคือเสียงของความกลัว ที่กลืนกินศรัทธาและทำให้คนลืมว่า ความเงียบไม่เคยปกป้องผู้บริสุทธิ์ ทุกคำพูดของเขา เรียบง่าย แต่เปี่ยมแรง ไม่กล่าวโทษ ไม่เรียกร้อง แต่ทุกประโยคคือคำปลุก หลายคนในที่ประชุมหลั่งน้ำตา ไม่ใช่เพราะเรื่องราวน่าเศร้า แต่เพราะเขากำลังพูดแทนคนที่ไม่มีเสียง แทนพระ แทนนักบวช แทนผู้ศรัทธาที่ถูกทำให้เงียบมาเนิ่นนาน เมื่อเขากลับมายังประเทศไทย ไม่มีเสียงแตรไม่มีป้ายต้อนรับ มีเพียงเอน้อยวิ่งมาโอบย่าม บอกเบาๆ ว่า ต้นโพยังรอหลวงพี่อยู่ครับ ภิกษุวีรันยิ้ม และในใจของเขารู้ชัด ว่าหนทางของความจริง แม้ยาวไกล ก็มีผู้ร่วมทางเพิ่มขึ้นทุกวัน เย็นวันนั้น ภิกษุวีรันนั่งใต้ต้นโพ เอนน้อยนั่งข้างๆวังกาน้ำชาไว้ตรงหน้า กลิ่นชาอ่อนๆลอยคลุ้งในลมเย็น เนรถามด้วยสายตาอยากรู้ หลวงพี่ไม่กลัวเลยหรือ ตอนที่ถูกใส่ร้าย ตอนที่ไม่มีใครเชื่อ ภิกษุวีรันยิ้ม มองไปไกลเกินยอดไม้ ก่อนตอบอย่างเรียบง่าย กลัวสิ แต่ความกลัวที่แท้จริง คือการยอมจำนนต่อความไม่จริง เอนน้อยนิ่งฟัง เหมือนเข้าใจเพียงครึ่ง แต่รับรู้ได้ทั้งหมด พระรูปอื่นเริ่มเดินมาร่วมวง ไม่มีคำสอนไม่มีธรรมเทศนา มีเพียงความเงียบสงบ กับความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบาย ค่ำคืนนั้น ดาวสว่างเต็มฟ้า ในศาลาหลังเล็ก มีกระดาษแผ่นใหม่วางอยู่บนโต๊ะไม้ ภิกษุวีรันเขียนบันทึกอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเขาเอง แต่เพื่อคนรุ่นหลังที่อาจถูกทดสอบเช่นเดียวกัน หากวันหนึ่ง เจ้าถูกกล่าวหาว่าเป็นสิ่งที่เจ้าไม่เคยเป็น จงอย่าดิ้นรนเพื่อหลุดพ้น แต่จงยืนนิ่ง ให้ความจริงเปิดเผยตัวมันเอง ด้วยเวลาและความสงบในใจเจ้าเอง เขาเขียนจบ เป่าเทียนเล่มเล็ก ก่อนหลับตานั่งสมาธิใต้แสงจันทร์ ในความเงียบนั้น มีเสียงของความจริง ที่กำลังเติบโต แม้ไม่มีใครได้ยินทันที แต่มันกำลังเบ่งบาน ในใจของโลกใบนี้ รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านใบโพ ตกต้องใบหน้าภิกษุวีรันที่ยังนั่งนิ่ง เอนน้อยเดินเข้ามาเงียบๆ ในมือนั้นถือกระดาษพับครึ่งอย่างบรรจง หลวงพี่มีจดหมายจากต่างประเทศครับ ภิกษุวีรันรับไว้ คลี่ออกช้าๆ เป็นจดหมายลายมือเขียน จากชายคนหนึ่งที่เคยอยู่ในเรือนจำเดียวกับเขาในปากีสถาน ข้อความเพียงไม่กี่บรรทัด แต่น้ำหนักของมันหนักเกินคำ เพราะท่านไม่ยอมโกหกในวันที่โลกบีบให้พูด ข้าจึงมีแรงลุกขึ้น และเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ขอบคุณที่ไม่ยอมเงียบ ภิกษุวีรันหลับตา มือที่ถือจดหมายสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะหัวใจพองโต เขารู้แล้วว่าการยืนหยัดของเขา ไม่ได้สูญเปล่า ในวัดกลางหุบเขา ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ลานวัดยังมีใบไม้ พระยังฉันอาหารอย่างเรียบง่าย และเสียงระฆังยามเช้ายังดังด้วยจังหวะเดิม แต่ภายในใจของผู้คน ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเมื่อใครสักคน กล้าลุกขึ้นยืนบนความจริง แม้จะไม่มีเวที แม้จะไม่มีผู้ฟัง แค่หนึ่งเสียงที่ซื่อสัตย์ต่อใจ ก็สามารถปลุกแสงในโลกที่มืดมิดได้ และนั่น คือสิ่งที่ภิกษุวีรันทำ ทุกวัน โดยไม่ต้องกล่าวอ้างชื่อเสียง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องสู้ เพียงแค่นั่ง เงียบ มั่นคง และไม่ละสายตาจากสิ่งที่เรียกว่าธรรม เมื่อเอนน้อยเดินจากไป ทิ้งภิกษุวีรันไว้กับจดหมายและแสงแดดอุ่น เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆขาวลอยผ่านอย่างเชื่องช้า เหมือนสัญญาณแห่งความสงบที่ไม่เร่งร้อน ในใจเขาไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น มีเพียงการยอมรับว่า โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ยังไม่เข้าใจ และบางครั้งการให้อภัย คือการปกป้องศรัทธาของตนเองจากการแตกสลาย บ่ายวันเดียวกัน และในคืนเงียบสงบอีกคืนหนึ่ง ภิกษุวีรันนั่งอยู่หน้าศาลา สายลมจากภูเขาพัดเบาๆ เสียงใบไม้กระทบกันดังเป็นจังหวะ คล้ายเสียงกลองแห่งการตื่นรู้ แสงจันทร์ทอดลงบนพื้นไม้ สะท้อนเงาร่างในจีวรที่ยังนั่งนิ่ง เอนน้อยนั่งข้างๆถือหนังสือธรรมะเล่มบาง เปิดหน้าหนึ่งอย่างระมัดระวัง แล้วอ่านออกเสียงช้าๆ ผู้ใดตั้งมั่นในธรรม แม้เงามืดแห่งความเท็จจะครอบงำโลก แสงภายในจะไม่ดับไป ภิกษุวีรันหลับตา ฟังเงียบๆ หัวใจเขานิ่ง แต่เปี่ยมพลังมากกว่าครั้งใด เพราะในความสงบของวัดเล็กๆแห่งนี้ เขามองเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เวทีไม่ใช่ผู้ชม แต่คือคนรุ่นใหม่ ที่กล้าเผชิญความไม่ยุติธรรม ด้วยใจที่ไม่โกรธแค้น แต่แน่วแน่ในสิ่งที่ถูกต้อง เช้าตรู่วันถัดมา ในขณะที่หมอกยังลอยต่ำ และเสียงนกร้องจากยอดไม้ ภิกษุวีรันยืนมองเอนน้อยตักน้ำรดต้นโพ เขาเดินไปใกล้ๆ วางมือเบาๆบนศีรษะเอน แล้วกล่าวเพียงเบาๆ จำไว้นะ โลกนี้ไม่กลัวคนเสียงดัง แต่มักสั่นสะเทือน เมื่อเจอคนที่นิ่งและไม่ล้ม เอนน้อยเงยหน้าขึ้น ยิ้มกว้างทั้งน้ำเปียกเต็มเสื้อ แต่ในแววตานั้น เต็มไปด้วยแสงแห่งศรัทธา และในยามที่โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย ยังมีวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในหุบเขา ที่มีภิกษุผู้หนึ่ง ซึ่งไม่เคยตะโกน ไม่เคยเรียกร้อง แต่กลับเปลี่ยนผู้คนทั้งแผ่นดิน ด้วยเพียงการยืนนิ่ง อยู่กับความจริง อย่างมั่นคงตลอดชีวิตของเขา ฤดูร้อนเวียนกลับมาอีกครั้ง ต้นโพแผงเงาใหญ่กลางลานวัด ใบไม้ใหม่พลีสีเขียวสด ชาวบ้านเดินขึ้นมาวัดมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมา บางคนมาเพื่อฟังธรรม บางคนมาเพียงเพื่อได้เห็น ชายชราในจีวรเก่า ผู้ไม่เคยพูดเกินจำเป็น แต่ทุกคำของเขากลับเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคน ภิกษุวีรันในวันนี้ ผมหงอกขาวขึ้นบ้างตามกาลเวลา แต่แววตายังมั่นคง น้ำเสียงยังอ่อนโยน และจิตใจยิ่งสงบกว่าครั้งใด เขามักนั่งใต้ต้นโพในยามเย็น มีผู้คนจากทั่วสารทิศมานั่งล้อมรอบ เงียบ ฟัง ไม่มีเทศนาเป็นชั่วโมง ไม่มีเสียงสาธยาย มีเพียงประโยคสั้นๆจากใจ วันหนึ่งมีนักข่าวรุ่นใหม่ เดินทางมาจากต่างประเทศ หญิงสาวผู้เคยได้ยินชื่อของเขาตั้งแต่วัยเด็ก วันนี้เธอมาเพื่อสัมภาษณ์ เธอถามว่า หลวงพี่คิดว่าความจริงจะชนะเสมอไหม ในโลกที่เต็มไปด้วยอำนาจและผลประโยชน์ ภิกษุวีรันมองนกตัวหนึ่ง บินข้ามลานวัดไปอย่างอิสระ ก่อนตอบเพียงว่า ความจริงไม่ชนะทันที แต่ไม่เคยพ่ายแพ้ หญิงสาวเงียบ บันทึกคำพูดนั้นลงในสมุด เธอรู้ว่าเธอจะจดจำมันไปตลอดชีวิต และเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงสุดท้ายทอดเงาของต้นโพยาวไปบนพื้นดิน ผู้คนทยอยลุกออกไป แต่ใจของพวกเขายังนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เพราะบางครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคน ไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่ตำรา แต่คือการได้พบใครบางคน ที่กล้า เงียบ ในวันที่โลกทั้งใบยัง โกหก อย่างไม่รู้สึกผิด ภิกษุวีรันลุกขึ้น ก้มลงเก็บใบไม้จากพื้น และวางมันในถังไม้ ทุกการเคลื่อนไหว ยังคงเรียบง่าย แต่สง่างามยิ่งกว่าธรรมใดในโลก บทส่งท้ายของเรื่อง แสงจันทร์ตกกระทบกระเบื้องเก่าหน้ากุฏิ สายลมยามค่ำคืนพัดใบโพไหวแผ่ว ภิกษุวีรันนั่งเงียบอยู่ตรงเดิม ใต้ต้นไม้ต้นเดิม แต่วันนี้เงาของเขายาวขึ้น และเวลาของเขาสงบลงกว่าที่เคยเป็นมา ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีสื่อไม่มีคำถาม มีเพียงเอน้อยนั่งข้างๆ ถือย่ามของหลวงพี่ไว้ในมือ หลวงพี่จะเดินธุดงค์อีกหรือเปล่าครับ เสียงเอนถามเบาๆขณะที่มองฟ้า ภิกษุวีรันหันไปยิ้ม ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าเดินทางมาไกลมากแล้ว และตอนนี้ข้าอยู่ถึงที่ที่ควรอยู่ เอนน้อยพยักหน้า ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เข้าใจพอที่จะเงียบ คืนนั้น ภิกษุวีรันเข้านอนตามปกติ จุดเทียนเล่มเล็กหน้ารูปพระพุทธ พนมมือสวดมนต์บทสุดท้ายด้วยเสียงมั่นคง ขอธรรมทั้งหลายจงคุ้มครอง ขอความจริงจงยั่งยืนในใจผู้เห็น เช้าวันถัดมา แสงอาทิตย์ขึ้นเร็วเป็นพิเศษ นกบินลงมาเกาะตามราวไม้ และใบโพก็ร่วงลงเบาๆใบหนึ่ง หน้ากุฏิเงียบสนิท ประตูไม้ยังคงปิด เมื่อพระรูปหนึ่งเปิดประตู เขาพบภิกษุวีรันนอนสงบ มือทั้งสองพนมอยู่บนอก ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ราวกับเพิ่งหลับไปพร้อมแสงแรกของวัน ข่าวการมรณภาพของภิกษุวีรันแพร่ไปทั่ว แต่ไม่มีเสียงโศกเศร้า มีเพียงเสียงสวดมนต์และบทขอบคุณเงียบๆ จากผู้คนทั่วประเทศ และทั่วโลก ในห้องสมุดของวัด ภาพของเขาใต้ต้นโพถูกแขวนไว้ ใต้ภาพนั้นมีคำจารึกเพียงสั้นๆ ผู้ที่ไม่เคยตะโกน แต่โลกได้ยินเขาเสมอ และเรื่องราวของภิกษุวีรัน ยังคงถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพราะเขาเป็นวีรบุรุษ แต่เพราะเขาเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่กล้ายืนอยู่กับความจริง โดยไม่กลัวแม้จะเหลือเพียงลำพัง นั่นคือ